อ่ะคำถาม คำถามหนึ่งนะครับ เอ่อ กระจายความเสี่ยง ซื้อหุ้นกี่ตัวดี
อืมโอเคดีครับ
ขั้นต่ำประมาณกี่ตัวถึงจะมีผลต่อการกระจายความเสี่ยง
เออ
เออเออถามงี้ดีกว่า ขั้นต่ำกี่ตัว
พี่คิดว่าขั้นต่ำเนี่ยอย่างน้อยต้องมีห้าครับ
อ่าโอเค
อย่างน้อยต้องมีห้า
ขั้นต่ำ
ห้าขึ้นใช่
ครับ
พี่คิดว่าเหมาะสมเนี่ยอยู่ที่ห้าถึงสิบตัว นะห้าถึงสิบตัวทีนี้ต้องบอกนี้แล้วเท่าไหร่ล่ะถึงจะเหมาะนะอันนี้พี่บอกว่า มันมันตอบให้ไม่จริงๆไม่ได้นะครับว่ามันแล้วแต่คนจริงๆว่าบางคนเนี่ยชอบมีหุ้นน้อยๆตัวนะเพราะ
ครับ
อยากโฟกัสอยากเห็นเอ่อเวลาแบบพอร์ตก็จะหวือหวานิดนึง พอร์ตก็จะหวือหวานิดนึงใช่ไหมบางทีหุ้นตัวไหนโตมากๆก็โอ้โหพอร์ตก็ลากขึ้นไปเลยนะเพราะหุ้นมีแค่ห้าตัวใช่ไหมครับ
ครับ
แต่พูดถ้าเอ่อพอร์ตมีเอ่อมีหุ้นสิบตัวเนี่ยก็จะ conservative มากกว่า หุ้นบางตัวเนี่ยมันขึ้นไปเยอะมากเลยทั้งพอร์ตก็ขยับนิดเดียวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ความเสถียรก็จะมีมากกว่าแต่ถ้าทั้งสิบตัวเนี่ยหุ้นถูกหมดเลยแล้วก็
อืม
เอ่อราคาหุ้นขึ้นทุกตัวเนี่ยมันก็พอร์ตมันขึ้นมันก็โตได้เยอะอยู่แล้วนะครับ เราบอกเสียว่าการยิ่งเฉลี่ยมากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งทำให้เอ่อความความนิ่งความเสถียรของพอร์ตเนี่ยมีสูงมากขึ้นเท่านั้นครับ
ครับ ครับ
ห้าถึงสิบตัว แล้วก็ขึ้นอยู่กับ
อ่า
ขึ้นอยู่กับการเวลาด้วยครับเวลาที่เราจะศึกษาหุ้นอะไรเงี้ยครับ ว่าการเลือกหุ้นห้าตัวกับการเลือกหุ้นสิบตัวนี้ก็คนละสเกลเลยนะครับ เลือกหุ้นห้าตัวเนี่ยอาจจะเลือกมาจากหุ้นสักยี่สิบสามสิบตัวใช่ไหมครับเลือกมาได้ห้าแต่ถ้าอยากได้หุ้นสิบตัวเนี้ยเราอาจจะต้องเลือกจากเข่งที่มันใหญ่ขึ้นน่ะห้าสิบตัวหกสิบตัวเป็นต้นใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ อืม อันนี้เป็นคำถาม เนื้องานหน่อยนะครับ